สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ SAMSUNG นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ SAMSUNG Blu-ray Disc 3D นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc ระบบ 3 มิติหรือว่า 3D นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เสียบ external hard disk ได้นะครับ USB มาพร้อมกับ Remote Control นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ รีโมทอาจจะไม่ใช่ของมันแท้ๆแต่ก็สามารถสั่งงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างมีช่องต่อ coaxial นะครับ coaxial แล้วก็มีสายแลนนะครับต่อสายแลนอินเทอร์เน็ตแล้วก็ HDMI นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับคุณผู้ชมครับผมจะทำการทดสอบนะครับการเล่นแผ่น Blu-ray Disc นะครับมาเล่นแผ่น CD แล้วก็ VCD CD Audio ต่างๆนะครับมาทดสอบกันเลยนะครับว่าสำหรับเจ้า SAMSUNG ตัวนี้การอ่านแผ่นนั้นจะแน่นอนสักแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า ไอ้ SAMSUNG ตัวนี้มันจะอ่านแผ่นดีไหมนะครับมากดเปิดขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเปิด on ขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ on ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับมาดูกันเลยนะครับแผ่นแรก ที่ผมจะทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะทำการทดสอบแผ่น CD Audio ก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับ กดถาดออกมานะครับคุณผู้ชมครับมาทดสอบแผ่น CD Audio กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกดตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ปื๊บเข้าไปก็ได้เช่นกันนะครับมีรีโมทสั่งงานได้นะครับ นี่ครับอันนี้ CD Audio นะครับทดสอบการเล่นแผ่น CD Audio ของ SAMSUNG Blu-ray Disc นะครับนี่ครับ นี่ครับ CD Audio ลองกด Next ดูนะครับเพลงต่อไป นี่ครับ เป็น CD Audio นะครับ การอ่านแผ่นก็แน่นอนนะครับแม่นยำนะครับอ่านได้ไวนะครับ แผ่นเพลงเล่นนานไม่ได้นะครับ มาดูแผ่นต่อไปกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นก็แผ่นที่2ก็เป็นแผ่น MP3 นะครับคุณผู้ชมครับแผ่น MP3 แผ่นเก่าๆมีรอยขีดข่วนกันเยอะทีเดียวนะครับมาดูกันนะครับว่า ความสามารถในการอ่านแผ่นนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับขึ้นคำว่า Data Disk นะครับให้เรากดปุ่ม Enter ได้เลยนะครับขึ้น Data Disk มาแบบนี้นะครับ Enter ไปได้เลยนะครับ มันขึ้นมาว่าวิดีโอ photo แล้วก็ Music ให้เราเลื่อนลูกศรลงมาที่คำว่า Music นะครับล่างสุดแล้ว Enter เข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับ Enter เข้าไปเจออัลบั้มก็ Enter ไปเลยอีกครั้งหนึ่งนะครับEnter เข้าไปแล้วก็เปิดอัลบั้มเข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ แล้วเจอเพลงโอ้ยโอ้ยนะครับแล้วก็ Enter เข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กำลังเปิดนะครับ เนื่องจาก MP3 ตัวนี้มันสร้างอัลบั้มไว้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเล่นแล้วครับ นี่ก็คือ MP3 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นแผ่น VCD นะครับ หลังจากเล่นแล้ว MP3 ต่อไปเป็น VCD นะครับ มาดูความสามารถของเจ้า Samsung Blu-ray 3D ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ 3 มิตินะครับ หรือว่า 3D นั่นเองนะครับ มาแล้วครับ เล่นแผ่น VCD นะครับตัวนี้
Jackie and I are on a mission to stop piracy.
นี่ครับ
If this were a movie, we can take on the bad guys ourselves.
นี่เล่นแผ่น VCD นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ แผ่น VCD นะครับ
But this is the real.
ต่อไปเดี๋ยวมาลอง DVD กันเลยนะครับ มาลอง DVD กัน VCD ผ่านไปนะครับ ผมลองให้ดูหลายๆแผ่นนะครับ จะได้รู้ว่านี่อันนี้แผ่น DVD นะครับ จะได้รู้ว่ามันอ่านแผ่นได้หลากหลายนะครับ เครื่องเล่น Blu-ray Disc ก็ใช่ว่าจะอ่านแค่แผ่น Blu-ray Disc นะครับ มันรองรับหมดเลยครอบคลุมทั้งหมด ทั้ง CD Audio MP3 VCD DVD แล้วก็ Blu-ray Disc แล้วก็ Blu-ray Disc 3D นะครับตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ Blu-ray Disc 3D นะครับตัวนี้ นี่ครับเล่นแล้วครับ แผ่น DVD นะครับ แผ่นนี้เล่นออโต้นะครับ เล่นแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ แผ่น DVD นะครับเล่นแล้ว เล่นออโต้เลยนะครับ เล่นไวทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมันขึ้นมาให้เราเลือกภาษาได้เลยนะครับ แบบนี้ก็ บราซิลนะครับ เราก็เลื่อนลงมาที่ประเทศไทยนะครับเห็นไหมครับ นี่ประเทศไทยแล้วก็ enter ปุ๊บ มันก็จะเล่นภาษาไทยทันทีนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามันมีเมนูให้เลือกภาษาแบบนี้นะครับ นี่ครับมีเมนูขึ้นมานะครับ เล่นแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบแผ่น Blu-ray กันเลยนะครับ แผ่นสุดท้ายก็คือ Blu-ray นะครับ ผมไม่ได้ต่อจอทีวี 3D ที่อยู่ข้างบนนะครับนี่ 3D ตัวนี้ไม่ใช่ 3D นะครับ ตัวนี้เป็นทีวีธรรมดานะครับ ถ้าเราต่อด้วยเครื่องเล่น Blu-ray 3D เข้าไปมันก็จะไม่เล่นนะครับ สัญญาณไม่ออกนะครับ เนื่องจากว่าทีวีจอนี้ไม่ใช่ 3D นะครับ เป็นทีวีแค่ HD นะครับ ความคมชัดไม่พอแล้วก็เล่น 3D ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นมาเตือนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น Blu-ray ธรรมดานะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เล่นได้ปกตินะครับนี่ตัวเลขนับแล้วนะครับ ตัวเลขขึ้นมาแบบนี้ก็เตรียมความพร้อมนะครับ ก็เตรียมความพร้อมเล่นครับนี่ครับ เล่นได้ปกตินะครับ นี่ครับเล่นได้ปกติเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray 3D ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็ การอ่านแผ่นก็ถือว่าไม่เลวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับการในการอ่านแผ่นนะครับ ก็ไม่เลวนะครับคุณผู้ชมครับ ดูแล้วก็ ยอดเยี่ยมนะครับในการอ่านแผ่นไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้สำหรับเจ้า SAMSUNG ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D ยี่ห้อ SAMSUNG นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้ลองแผ่น 3D อาจจะลอง 3D ก็ได้แต่ผมไม่ได้ต่อนะครับ ไม่ได้ต่อตัวทีวี 3D นะครับ ถ้าเราใส่แผ่นเข้าไปมันก็จะขึ้น detect นะครับ ขึ้น detect ว่าให้เรา connect กับทีวี 3D นั่นเองนะครับ ผมไม่ได้ต่อนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ จริง ๆ มันเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น Blu-ray 3D อยู่แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ Blu-ray 3D นะครับ อันนี้แผ่น 3D เรื่อง Boss Baby นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้ามันอ่านแผ่นไปในทีวีมันจะเตือนขึ้นมานะครับว่า ตัวนี้มันไม่ใช่ 3D นะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ทีวี 3D แล้วมันก็จะเตือนเราเองนะครับ ว่ามันไม่สามารถ detect ได้นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับมันหมุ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 นขึ้นมาแล้ว loading มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมีข้อความขึ้นมานะครับว่า จอนี้ไม่ใช่จอ 3D นี่ครับ This Blu-ray disc นะครับ requires Blu-ray 3D player connect to a 3D display ก็คือให้ connect กับจอทีวีที่เป็น 3D เป็น display 3D display จอนี้ไม่ใช่นะครับ Please consult your Blu-ray player manual or support นะครับ เพราะฉะนั้น เครื่องเล่นนี้มันเล่นได้นะครับ แต่จอนี้มันไม่ support นะครับ มันก็เลยจะไม่โชว์นะครับคุณผู้ชมครับ อันนั้นเป็นการทดสอบ 3D ให้ทุกท่านได้ ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะต่อกับทีวี 3D ข้างบนให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ